คลิปนี้ 18 บวกเอาฮาโลกสวยไม่เหมาะเชิญ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam วันนี้ก็พบกับพี่ Nookkie Pretty กะเทยช่างฝันนะคะ
มันดีๆเลย จะตีนให้กูอีเหี้ย
วันนี้พี่นุกกี้ก็อยากจะมาตอบแทนบุญคุณคุณพ่อคุณแม่ในการที่
ทำเร็วๆทำเร็ว
วันนี้เราก็จะมาขอทดแทนบุญคุณพ่อแม่ด้วยการมาขัดเท้าสปาตีนคุณนายนะคะคุณแม่คะ
เร็วๆสิไอ้เหี้ย
รู้แล้วแป๊บหนึ่งหยดนี้ก่อนนะคะ
ขัดให้มันดีๆเลย
หยดสารนี้เสร็จแล้ว 4-5 นาทีก็
บิ๊ก
เอาเนี้ยละค่ะขัดนะคะ รอยเท้าแตก
เบาๆกูเจ็บไอ้เหี้ย
รู้แล้ว
ทำมันนิ่มๆ
อย่าทำดาวพระศุกร์ แม่อย่าทำดาวพระศุกร์เลยนะคะ
โอ้ยดาวพระศุกร์อีดาวน้ำคำไอ้เหี้ย โอ้ยดาวพระศุกร์อีดาวน้ำคำไอ้เหี้ย เย็ดเด้อ เย็ดเด้อ นี่ทำ กูนี่ มึงจะชักไปเหี้ยอะไรอ่ะ
เมื่อขัดเสร็จแล้วนะคะก็โอเคเป็นการเสร็จสรรพแล้วค่ะคุณแม่ก็ล้างเท้าคุณแม่นะคะนี่ค่ะ ดาวพระศุกร์รักแม่ค่ะ
โอ้ยเหี้ย
นี่นะคะ
ลูกนอกคอก
ดาวพระศุกร์ค่ะ ลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆรักแม่ค่ะรักแม่ค่ะ เอาละค่ะก็สนุกสนานกับผลิตภัณฑ์สปาตีนคุณนายค่ะเมื่อกี้ก็ขัดท้ายคุณแม่เทพนะคะ ทำไมถึงว่าพี่อยากจะมาแนะนำสินค้าประเภทนี้ก็เพราะว่าพี่เห็นหลายคนเนาะก็แนะนำเกี่ยวกับพวกครีมทาหน้ากันเยอะแล้วใช่ไหมทาตัวกันก็เยอะแล้วก็เลยอยากจะมาใส่ใจสุขภาพเท้าสำหรับคนที่มีปัญหา ส้นเท้าแตกลายแตกแบบว่าลายงานแตกแบบว่ายับเยินพังพินาศโลกแตกแผ่นดินไหวฟ้าผ่ากันเลยคือว่าบอกเลยนะว่าผลิตภัณฑ์นี้ ชื่อว่าสปาตีนคุณนายเนี่ยคือจะตอบโจทย์ช่วยเหลือสำหรับเฉพาะกลุ่มที่คนที่เป็นมีปัญหาเกี่ยวกับส้นเท้าแตกลายโดยเฉพาะบอกเลยว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะคืออ่อนโยนมากมันจะช่วยผลัดเซลล์ผิวแล้วก็ขัดส้นเท้าให้เนียนนุ่มเห็นผลครั้งแรกในการที่ใช้ครั้งแรกคือจะเห็นผลอย่าง 100% เลยค่ะบอกเลยนะคะว่าสปาตีนคุณไม้เนี่ยสามารถตรวจสอบได้มีที่มาที่ไปนะคะฉะนั้นน้องหายห่วงเรื่องความปลอดภัยเลยนะคะในกล่องนี้ก็จะมีนะคะ สำหรับเป็นอันนี้เหมือนกับคล้ายๆเซรั่มเนาะหรือเจลที่จะต้องหยดก่อนเนาะทิ้งไว้ 4-5 นาทีแล้วก็จะมีโฟม เนี่ยค่ะก็ขัดไปเนี่ยขัดไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะช่วยเหมือนกับผลัดเซลล์ผิว และในนี้แต่ต้องสวมถุงมือทุกครั้งนะคะ โอเคค่ะสำหรับใครที่สนใจอยากจะมีส้นเท้าเนียนนุ่มหรือคนไหนที่มีปัญหาส้นเท้าแตกลาย หรือต้องการที่อยากจะสรรหาผลิตภัณฑ์ดีๆแล้วก็อยากจะกลับไปขัดเท้าเพื่อให้คุณพ่อคุณแม่อย่างที่พี่ดุ๊กทำให้คุณแม่เทเมื่อกี้นี้ก็ลองไป ลองจับหากันนะ ถ้าใครที่ต้องการยังไงเดี๋ยวพี่จะบอกที่เนาะ เพจแล้วก็ยังไงก็ลองไปสอบถามแล้วก็หามาจับจองกันนะคะเดี๋ยวมันมีเนาะในรู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยเขาเปิดตัวแทนละเปิดอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรเปิดตัวแทนรับจำหน่ายสำหรับคนที่เป็นตัวแทนรับจำหน่ายบิลแรกเปิดไปจะได้ทับทองครึ่งสลึงรู้สึกหมดเขตวันที่ 31 ธันวาสิ้นปีนี้แล้วค่ะโอเคใครที่สนใจนะคะ พี่ก็จะบอกนะว่าจะติดต่อกันยังไงสำหรับคนที่ต้องการจะรักษาส้นเท้าหรือจะไปหาอะไรแบบว่าขัดเท้าให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ต้องการหาอาชีพเสริมยังไงไปดูกันเลยนะคะ ว่าจะไปหาได้จากที่ไหนติดต่อยังไงโอเคไปดูกันเลย นี่คือช่องทางการติดต่อนะคะInstagram Facebook แล้วก็ LINE เบอร์ติดต่อค่ะ